สวัสดีครับ ตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่ในช่อง SPOILBOY studio และวันนี้ผมจะมาสปอยหนังเรื่อง Wrong Turn หวีดเขมือบคนภาค 5 โดยหนังเรื่องนี้ออกฉายเมื่อปี 2012 นะครับ เรียกได้ว่าเป็นซีรีส์ยาวของฆาตกรกินคนเลยนะสำหรับใครที่หลงเข้ามาและยังไม่อยากโดนสปอย ก็สามารถปิดคลิปนี้และไปหาหนังเต็มดูก่อนได้เลยนะครับ ก่อนจะไปรับชมการสปอย เพื่อนๆอย่าลืมกระทืบไลค์และซัดปุ่ม Subscribe ผมด้วยนะ และถ้าหากพร้อมกันแล้วก็อย่าลืมกดถังป๊อปคอร์นให้แน่นและตามไปรับชมการสปอยกันได้เลยคำเตือน เนื้อหาในคลิปนี้เป็นการสปอยหนังและอุดมไปด้วยคำหยาบสำหรับคนที่ฟังและระคายหูและยังไม่เคยดูหนังเต็มมาก่อน ก็สามารถปิดคลิปตั้งแต่ตรงนี้ได้เลยนะครับ และขอเน้นย้ำสำหรับน้องๆหนูๆที่อายุยังไม่ถึง 18 ปี ไม่ควรนำคำพูดในคลิปไปเป็นแบบอย่าง ดูเพื่อความบันเทิง ห้ามทำตามเป็นอันขาด และควรมีผู้ใหญ่คอยให้คำแนะนำ หนังเปิดมาที่เมืองแฟร์เลกในเวสต์เวอร์จิเนีย เมืองนี้ก่อตั้งขึ้นในปี 1814 แต่ภายในเวลา 2 ปี คนในเมืองก็ได้สาบสูญไปหมด จนบัดนี้ก็ยังไม่รู้ชะตากรรมของพวกเขา ในเต็นท์กลางป่า บิลลี่กับครูซก็กำลังขย่มกันอย่างเมามันเลยนะครับ และเราก็จะได้เห็นว่ามีชาย 3 คนถือมีดตรงมาที่พวกเขา จากนั้นพวกมันก็เปิดเต็นท์เข้ามา ซึ่งทั้ง 3 ก็คือเพื่อนของบิลลี่นะครับ และพวกเขาก็แต่งตัวเป็นฆาตกรมาแกล้งทั้งสอง ซึ่งทั้งหมดประกอบไปด้วยลิต้า กัตและจูเลียน พอแกล้งเสร็จ พวกเขาทั้ง 5 ก็เตรียมตัวจะไปงานเทศกาลดนตรี Mountain Man ซึ่งจะจัดในคืนวันฮาโลวีนเท่านั้น ในขณะเดียวกันในเมือง เคลีนนักข่าวสาว เธอก็กำลังยืนรายงานข่าวอยู่นะครับ ถึงปริมาณคนที่ทยอยมางานเทศกาลดนตรีในวันนี้ และเหล่าคนที่มาร่วมงานก็แต่งตัวตามธีมด้วยนะครับ ซึ่งมันก็จะเป็นธีมของ3พี่น้องฮิลลิเกอร์นะ พอรายงานข่าวเสร็จ เคลินก็ขอตัวออกไปวิ่งออกกำลังกายนอกเมือง ระหว่างที่วิ่งอยู่ เธอก็ถูก3พี่น้องฟันเลื่อยตาเดียวละ3นิ้วมาดักทางเอาไว้ เคลินก็คิดว่าเป็นพวกคนในเมืองปลอมตัวมานะครับ เธอเลยชูนิ้วกลางไปให้1ดอก แต่ทันใดนั้นนิ้วกลางของเธอก็ถูกตัดขาด พอมันเป็นแบบนั้นเคลินก็รีบวิ่งหนีจนไปเจอกับเมนาด ซึ่งมันก็ทำท่าทีเหมือนจะช่วยเหลือเธอนะครับ แต่สุดท้ายมันก็กลับเป็นคนลงมือฆ่าเคลินซะเอง จากนั้นมันก็สั่งให้3พี่น้องเก็บงานซะ ตัดมาที่กลุ่มของมิลลี่ พวกเขาก็ได้เล่าเรื่องราวของคนในแฟร์เลกที่หายสาบสูญ ซึ่งพวกเขาก็เชื่อกันว่าทั้งหมดถูกไฟเผาและถูกทำกินเป็นอาหาร ครูซที่ได้ยินแบบนั้นก็ไม่อยากไปเทศกาลแล้วนะครับ แต่บิลลี่ก็เกลี้ยกล่อมจนเธอยอมไปจนได้ อีกด้านในกระท่อมกลางป่าสามพี่น้องมันก็กำลังหั่นชำแหละศพของเคลินกันอยู่ เมนาดมันก็เดินเข้ามาด่าหนึ่งชุด โทษฐานที่พวกมันทิ้งร่องรอยกระเป๋าเงินของเคลินเอาไว้ เมนาดบอกว่าเขาทำแบบนี้มา 30 ปีแล้ว และเขาไม่เคยทิ้งร่องรอยอะไรไว้เลย นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมเขาถึงหนีรอดมาถึงทุกวันนี้ และเขาก็กำชับว่าทั้ง3อยู่ในบ้านของเขา ดังนั้นพวกมันต้องทำตามกฎ ถ้าไม่ทำก็โดนกระทืบ ในระหว่างที่วัยรุ่นทั้ง 5 คนขับรถไปงานเทศกาลบิลลี่มันก็มัวแต่ส่งบุหรี่ให้ครูซนะครับจนไม่ได้มองทางทันใดนั้นเมนาร์ดมันก็มายืนตัดหน้ารถเอาไว้ทำให้รถของบิลลี่เสียหลักและชนเข้ากับต้นไม้แบบเต็มตีนโชคดีนะครับที่ไม่มีใครเป็นอะไรมากเมนาร์ดมันก็แกล้งนอนนิ่งอยู่กลางถนนบิลลี่ก็มั่นใจว่าเขาไม่ได้ชนพอเขาเดินเข้าไปดูเมนาร์ดมันก็ใช้มีดปาดแขนบิลลี่ไปหนึ่งดอกจากนั้นไอ้ลุงมันก็โดนลุมกระทืบแบบยับหมา สามพี่น้องฮิลเลเกอร์ที่ซุ่มอยู่ในป่าพวกมันก็กำลังออกมาช่วยนะครับแต่ทันใดนั้นนายอำเภอแองเจล่าเจ้าหน้าที่บิ๊กและจูเนียร์ก็ผ่านมาพอดีเธอจึงจับวัยรุ่นทั้ง5และเมนาร์ดไปที่สถานีตำรวจแองเจล่าก็สั่งให้บิ๊กอยู่รอรถลากที่นี่นะครับเพื่อที่จะได้ตรวจหลักฐานยาเสพติดในรถอย่างละเอียดพอทุกคนออกจากพื้นที่หมดแล้วบิ๊กก็ถูกเหล่าฮิลเลเกอร์เข้าโจมตีพวกมันก็ยิงธนูปักขาเข้าไป2ดอกตามด้วยการตัดหูไปเคี้ยวเล่นก่อนจะใช้มีดกระซวกเข้าที่กลางหัว บิ๊กไปหวัน พอตกกลางคืนในเมืองก็เริ่มคึกคักนะครับเหล่าแก๊งของบิลลี่กับไอ้ลุงเมนาร์ดก็ถูกขังอยู่ในสถานีตำรวจบิลลี่ก็ได้รับการทำแผลและเขาก็บอกกับแองเจล่าว่ายาเสพติดทั้งหมดเป็นของเขาและขอให้ปล่อยเพื่อนของพวกเขาไปซะส่วนไอ้ลุงเมนาร์ดมันก็ถูกขังอยู่ในห้องข้างๆซึ่งก็มีมอสอยู่เป็นเพื่อนร่วมห้อง ในเมื่อเคลินนักข่าวประจำหายตัวไปแล้วเคลลี่จึงทำการรายงานสดแทนซึ่งมันก็ไม่มีใครสงสัยนะครับว่าเคลินหายไปไหนสามนิ้วมันก็ได้เดินปะปนกับคนอื่นอยู่บนถนนทุกคนก็คิดว่ามันกำลังใส่หน้ากากอยู่ทางด้านวัยรุ่นทั้งสี่ที่ถูกปล่อยตัวออกมาพวกเขาก็ได้ไปพักในโมเตลเล็กๆในเมืองแองเจล่าก็ค้นประวัติเมนาร์ดนะครับและเจอว่าไอ้ลุงมันมีคดีฆาตกรรมติดตัวอยู่แต่ไอ้ลุงมันก็ขู่นายอำเภอนะครับว่าชีวิตเธอคงอยู่ได้ไม่นานแล้วแองเจล่าก็ทำได้แค่ยิ้มโดยไม่ตอบโต้อะไร ในเวลาเดียวกันพวกฮิลเลเกอร์มันก็ทำลายเสาสัญญาณทิ้งทำให้ทั้งเมืองปราศจากสัญญาณโทรศัพท์จูเลียนที่กำลังโทรบอกพ่อของบิลลี่ก็ถูกตัดสายไปดื้อๆจากนั้นพวกฮิลเลเกอร์มันก็ขับรถบรรทุกเข้าไปในโรงไฟฟ้าต่อซึ่งพวกมันก็ฆ่ารปภ.ทิ้งและทำการตัดไฟฟ้าทั้งเมืองทันใดนั้นทั้งเมืองรวมถึงสถานีตำรวจก็ไฟดับเมนาร์ดมันก็หัวเราะออกมาด้วยความสบายใจเลยนะครับแองเจล่าจึงปล่อยมอสออกมาแต่เขาก็ไม่ยอมกลับบ้านและบอกจะอยู่ช่วยนายอำเภอที่นี่ก่อนแองเจล่าก็พยายามวิทยุหาบิ๊กกับจูเนียร์และไมค์แต่มันก็ไม่มีใครตอบวิทยุเธอสักคน ทางด้านวัยรุ่นทั้งสี่ที่พักอยู่ในโรงแรมพวกเขาก็ไม่มีกระจิตกระใจจะไปไหนแล้วนะครับครูซก็ตัดสินใจจะเอาข้าวไปให้บิลลี่แต่พอเธอเดินออกมาได้สักพักสามนิ้วมันก็โผล่มาดักทางเธอไว้จูเลียนได้เห็นว่าเพื่อนทั้งสองคนที่เหลือกำลังจะซี่กันเขาเลยจะออกไปหาบิลลี่อีกคนแต่พี่แกก็ดันทำมีดสั้นตกไว้ในห้องซะอย่างนั้นทางด้านของครูซที่วิ่งหนีตายอยู่สุดท้ายเธอก็ถูกสามนิ้วมาดักหน้าและก็ซวกเข้าที่ท้องเสร็จแล้วมันก็ควักไส้เธอออกมายีเล่น ครูซไปหวัน จูเลียนที่ไปถึงสถานีตำรวจเขาก็แปลกใจเหมือนกับทุกคนนะครับว่าทำไมครูซจึงมาไม่ถึงที่นี่แองเจล่าก็บอกให้เขาอยู่ที่นี่จนกว่าเธอจะมาถึงจูเลียนก็เอาเก้าอี้ไปนั่งคุยกับบิลลี่เขาก็บอกว่าเขาโทรบอกพ่อของบิลลี่แล้วและเขาโกรธอย่างมากแต่พ่อของบิลลี่จะมาประกันตัวเขาพรุ่งนี้ กัตกับลิต้าได้ซี่กันเสร็จ ทั้งสองก็จู๋จี๋กันต่อและคุยถึงเรื่องอนาคต แต่ดูเหมือนว่าทั้งคู่จะคิดไม่เหมือนกันนะครับเพราะลิต้าอยากจะไปทำงานต่างประเทศ จากนั้นเธอก็เดินเข้าไปอาบน้ำตาเดียวกับฟันเลื่อยมันก็มาเคาะประตูห้อง จากนั้นมันก็ลากกัตออกไปแดก ลิต้าที่เห็นว่ากัตเงียบไป เธอก็รีบแต่งตัวและหมุนเอาราวผ้าออกมาเป็นอาวุธ ฟันเลื่อยมันก็เดินกลับเข้ามาในห้องน้ำลิต้าก็แอบอยู่หลังประตู และเธอก็อาศัยจังหวะฟาดมันไปหนึ่งดอก แต่มันก็ยังสามารถจับขาเธอไว้ได้ โชคดีที่ลิต้าคลำไปเจอมีดที่จูเลียนทำตกเอาไว้ เธอเลยหยิบมาแทงมันไปหนึ่งดอกและหนีไปได้ ทางด้านสถานีตำรวจ เจสันสามีแองเจล่าก็มาหา เขาเอาเทียนมาให้นะครับ เนื่องจากไฟดับ และเขาก็บอกว่าจะกลับไปทำแซนด์วิชมาให้เธอ เมนาดมันก็เอาแต่พล่ามว่าจะมีเด็กๆมาช่วยมัน และทุกคนในนี้จะต้องตายกันหมด บนท้ายรถบรรทุกสีเหลือง กัตก็ถูกมัดมือมัดเท้าเอาไว้ พวกฮีลิเกอร์มันก็ใช้ค้อนทุบขาเขาจนหักไม่เหลือชิ้นดี เสร็จแล้วมันก็เอากัตมาทิ้งไว้หน้าสถานีตำรวจ แองเจล่าจูเลียนกับหมอที่เห็นแบบนั้น พวกเขาจึงจะออกไปช่วยกัตแต่พวกฮีลิเกอร์ก็ขับรถบรรทุกมาเหยียบกัตไปหวั่นคาที่ จากนั้นมันก็ขับรถหนีออกไปหน้าตาเฉย หลังจากที่แองเจล่าย้ายศพของกัตออกจากถนนแล้ว เธอก็กลับเข้าไปปล่อยตัวบิลลี่ออกมา และเธอก็ส่งอาวุธให้ครบมือทุกคน เธอบอกให้ทั้งสามเฝ้าที่นี่เอาไว้ รอจนกว่าจะมีคนมาช่วย เนื่องจากพรุ่งนี้เช้าจะมีคนมารับตัวเมนาดไปดำเนินคดี มอสก็บอกนะครับว่าเคยเห็นลีมีวิทยุคลื่นสั้น และในร้านมันก็มีเครื่องปั่นไฟอยู่ด้วย แองเจล่าจึงตัดสินใจจะไปที่นั่นเพื่อใช้วิทยุ เธอก็กำชับให้ทั้งสามอยู่ที่นี่เฝ้าไม่ให้พวกฮีลิเกอร์เข้ามาในนี้ได้ จากนั้นเธอก็สามารถเปิดวิทยุได้สำเร็จ ปลายสายอีกฝั่งก็คือเท็ดดี้นักจัดรายการวิทยุ แองเจล่าก็ขอให้เท็ดดี้ติดต่อตำรวจจากสถานีอื่นมาช่วย แต่เท็ดดี้ก็คิดว่าเธอโทรมาแกล้ง เพราะวันนี้เป็นวันเทศกาล จากนั้นมันก็มีเสียงปืนดังขึ้น เท็ดดี้ไม่เลยลังเลว่าจะเชื่อดีไหม พอแองเจล่าได้ยินเสียงปืน เธอก็รีบกลับไปที่สถานี ซึ่งเสียงปืนที่ดังขึ้นมันก็เป็นของมอสนะครับ พี่แกเกือบเป่าลิต้าไปหวั่นแล้วนะ โชคดีที่กระสุนไม่โดนเธอ ตอนนี้ก็ยังไม่มีใครเห็นวี่แววของครูซ และเมนาดมันก็ยิ่งพูดยั่วโมโหบิลลี่ มันบอกว่าเธอตายไปแล้ว เพราะลูกน้องของมันชอบสาวผมบลอนด์มาก แองเจล่าก็บอกว่าเธอไม่มั่นใจว่าเท็ดดี้จะช่วยเธอไหม บิลลี่เลยยืนกรานว่าเขาจะออกไปตามหาครูซ ถึงแม้ว่าแองเจล่าจะไม่เห็นด้วยก็ตาม แต่สุดท้ายเธอก็ต้องยอมนะครับ และเธอก็ให้เขาพกปืนไปด้วย จูเลียนก็อาสาออกไปช่วยอีกคน ทั้งสองก็เดินตามหาครูซไปตามถนน สักพักพวกเขาก็ได้ยินเสียงหัวเราะของฮิลิเกอร์ และในที่สุดพวกเขาก็เจอศพของครูซ บิลลี่ที่เห็นแบบนั้นก็เสียใจอย่างมาก จากนั้นสามนิ้วมันก็โผล่มาทำให้บิลลี่วิ่งตามไปด้วยความโมโห ทั้งบิลลี่และจูเลียนก็ถูกพวกมันซัดจนสลบ พอตื่นมาอีกทีบิลลี่ก็พบว่าตัวเองถูกฝังทั้งเป็น ส่วนจูเลียนก็ถูกล่ามโซ่ไว้ข้างๆ เสร็จแล้วสามนิ้วมันก็ขับรถกวาดหิมะมาปั่นทั้งคู่ ไปหวานแบบ double kill ทางฝั่งแองเจล่าก็ขอให้มอสขับรถตำรวจออกไปตามหาจูเนียร์กับเจ้าหน้าที่คนอื่น ระหว่างที่แองเจล่าคุยกับมอสอยู่ เมนาดมันก็พยายามโน้มน้าวให้ลิต้าปล่อยตัวมันไปซะ และมันจะรับประกันความปลอดภัยของเธอเลยเพื่อนๆลิต้าเลยมาบอกกับแองเจล่านะครับว่าให้ปล่อยเมนาดไปซะ แต่แองเจล่าก็ยืนยันว่าถ้าเธอปล่อยเขาไป กัตที่ตายไปแล้วจะไม่มีวันได้รับความยุติธรรมแน่ จากนั้นแองเจล่าก็คุ้มกันมอสออกไปที่รถ พอมอสขับรถออกไปได้ เขาก็คุยวิทยุกับเธอไปตลอดทาง แต่พวกฮิลลิเกอร์มันก็ขึงลวดหนามเอาไว้แล้วนะครับทำให้รถของมอสเหยียบเข้ากับลวดหนามจนยางแตก และเสียหลักลงข้างทาง มอสก็ถูกพวกมันจับตัวและยัดไว้ในถัง เสร็จแล้วพวกมันก็ทำการจุดไฟย่างเขาทั้งเป็น เสียงร้องโหยหวนของมอสก็ดังจนไปถึงหูของแองเจล่า พอเธอเห็นว่ามีไฟลุกออกมาจากตึกตรงข้าม แองเจล่าก็เอาปืนสั้นไว้ขูดป้องกันตัว และเธอก็รีบออกไปดูตึกนั้น แต่ยังเดินไปไม่ถึงไหนนะครับ ไฟมันก็ลามไปถึงถังแก๊สจนระเบิด แองเจล่าก็ถูกแรงระเบิดกระแทกกระเด็นออกมา เมนาดมันก็ยังไม่หยุดเกลี้ยกล่อมลิต้าให้ปล่อยมันไปซะ เพื่อแลกกับชีวิตของเธอ และในที่สุดลิต้าก็ยอมเปิดห้องขังให้เมนาด เธอก็ใช้ปืนขู่มันให้รีบออกไปจากที่นี่ แต่เมนาดก็แอบหยิบแท่งเหล็กเอาไว้ แล้วมันก็หันกลับมาเล่นงานเธอ ลิต้าก็ถูกควักลูกตาออกไปสองข้าง เธอก็วิ่งหนีออกมาจากสถานี เมนาดมันก็เดินตามออกมาจะเก็บงานนะครับ แต่แองเจล่าก็เป่ามันไปหนึ่งนัด และเธอก็พาลิต้ากลับเข้าไปในสถานี พร้อมกับจับเมนาดมาขังไว้ที่เดิม ลิต้าก็ทำได้แต่ร้องคร่ำครวญในความโง่ของตัวเอง จากนั้นแองเจล่าก็บอกให้เธอรออยู่ที่นี่ เธอจะล็อกประตูเอาไว้และไปตามคนมาช่วย แต่พอเธอเดินออกมา แองเจล่าก็เห็นว่าเจสันถูกมัดไว้ในรถคันหนึ่ง แต่พอเธอเปิดประตูออก กลไกมันก็ได้ดึงเชือกที่ผูกไว้กับมีด ซึ่งมันก็ปาดพุงของเจสันยาวไปถึงหน้าอก จนไส้ของเจสันทะลักออกมา say hello จากนั้นสามนิ้วมันก็ขับรถบรรทุกมาพุ่งชนท้ายรถ แองเจล่าที่ได้โอกาสเธอก็ยิงมันไปหนึ่งนัด แต่ก็ไม่สามารถทำอะไรมันได้ และสุดท้ายเธอก็ถูกมันกระทืบแบบยับหมาและลากออกไป พอแองเจล่าฟื้นขึ้น เธอก็พบว่าตัวเองถูกมัดไว้ในห้องขัง เมนาดกับเหล่าฮีลิเกอร์ก็ยืนเฝ้าอยู่ พวกมันก็เริ่มเทน้ำมันไปทั่วสถานี เมนาดมันก็ให้เธอเลือกนะครับว่าจะตายด้วยไฟหรือลูกกระสุน ซึ่งไอ้ลุงมันก็ได้ผูกเชือกกับไกปืนเอาไว้ หากเธอหยุดเขย่งเท้าเมื่อไหร่ ลูกปืนมันจะถูกส่งตรงไปที่หน้าเธอทันที เสร็จแล้วเมนาดมันก็หยุดไฟและเดินออกไปอย่างคนเท่ๆ แองเจล่าก็ต้องเลือกนะครับว่าจะตายด้วยวิธีไหน สุดท้ายเธอก็เลือกที่จะเอาเท้าตัวเองลง ซึ่งผมก็ไม่ต้องบอกนะครับว่าสภาพจะเป็นยังไง เมนาดกับเด็กๆของมันก็ขับรถบรรทุกออกไปด้วยรอยยิ้ม ในตอนจบลิต้าที่มองอะไรไม่เห็นเธอก็เดินหนีออกมาตามถนน และพอเธอได้ยินเสียงรถตรงเข้ามา เธอก็รีบโบกขอความช่วยเหลือ แต่ทว่ารถบรรทุกคันนั้นมันดันเป็นรถของเมนาด กว่าจะรู้ตัวเธอก็ขึ้นไปนั่งบนรถแล้วนะครับ รถบรรทุกก็ขับออกไปพร้อมกับเสียงกรีดร้องของลิต้า และ Wrong Turn หวีดเขมือบคนภาค 5 ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับ Wrong Turn ภาค 5 ภาคนี้ก็จะมีเนื้อเรื่องต่อจากภาค 4 นะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจจะดูภาคก่อนๆ ก็สามารถกดที่เครื่องหมายมุมบนขวา และไปดูภาคก่อนๆกันได้นะครับ สำหรับใครที่ชอบการสปอยภาษาเพื่อนกับสปอยแบบพูดไม่รู้เรื่อง ก็อย่าลืมกระทืบไลค์และซัดปุ่ม Subscribe ผมด้วยนะ ขอบคุณทุกคนที่คอยสนับสนุนสปอยบอยตลอดมานะครับ สวัสดีครับ